ความสุขจากการให้ทำให้หญิงแก่อายุ แปดสิบ เดินไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยครับ วันนี้ผมกับแม่แก้วจะพาทุกคนออกเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยกันครับ เริ่มต้นจากตอนเช้าเราไปเยี่ยมเคสที่เป็นมะเร็งปากมดลูก แม้ว่าจะป่วยติดเตียง แต่ว่าใจก็ยังสู้ มีคุณแม่และก็คุณสามีคอยดูแลครับ ส่วนลูกนั้นไม่มาดูแลแม่เลย ผมก็มีเพียงของฝากคำอธิษฐาน และก็กำลังใจครับ พอจบจากเคสนี้คุณแม่ก็บอกว่าอยากจะเอาเสื้อผ้าที่ เอฟ ซี คุณแม่ส่งมาให้ แต่ว่าของมีเยอะมากครับแม่ใส่ไม่ทันก็เลยเอามาให้ป้าป้ายายาข้างบ้านครับ ส่วนใหญ่ของฝากก็จะเป็นกางเกงลายไทยแล้วก็เสื้อคอกระเช้า ซึ่งบางจุดที่เราไปรถก็จอดไกลครับ เพราะว่าเข้าไม่ถึงแม่ก็จะต้องเดินไปแบบนี้เลยครับ แม้ว่าแม่จะปวดหลังหลังงอ แต่ว่าแม่ก็มีความสุขครับ แม่แก้วอยากมาให้กำลังใจผู้สูงอายุในหมู่บ้าน เพราะว่าบางคนลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ด้วย พออายุมากขึ้นก็ไม่มีรถขับไปหากัน อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่ค่อยได้เจอกันเลย แม่ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยม แล้วก็มาให้กำลังใจพร้อมกับของ